ก็ระวังหลุมนี้ให้ดี
ผมคิดว่ามันก็เป็นหลุมที่ลำบากเหมือนกันสำหรับพรรคประชาชนต้องประเมินด้วยนะว่าพรรคประชาชนเนี่ย
อืม อืม อืม
เพี้ยนไปเยอะ จากเรื่อง ไทยกัมพูชา
อย่าอาศัยความแค้นของ ใคร มาตอบสนองทางการเมืองของตัวเองเพราะมันจะไม่เป็นไปตามวิธีที่คุณเคยเดินมาตั้งแต่ต้น
แล้วยังไม่ต้องพูดนะว่ากรณีคลิปเสียงกรณีข้อพิพาทไทยกัมพูชาเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นประเด็นเนี่ยหลังวันที่28พฤษภาที่มันมีแรงปะทะกันเนี่ย
อืม อืม
แรงที่มันกระเพื่อมจริงๆมันคือมันโหมขึ้นมาจากในโซเชียล
อืม อืม อืม
ซึ่ง อย่าบอกนะว่าพรรคประชาชนไม่มีบทบาท จุดเปลี่ยนของแรงกระพือเรื่องของการปะทะ28พฤษภาคมไทยกัมพูชาเนี่ย
อืม
แรงกระพือในโซเชียลนั้นจุดเปลี่ยนมาจากการให้สัมภาษณ์ของคน3คน
อืม
ก็คือเท้ง
อืม
วิโรจน์และพันนิกา
อืม อืม
และทำให้ รัฐบาลกลายเป็นฝ่ายตั้งรับกองทัพปลุกกระแสรักชาติขึ้นมาทันที
อืม
จุดเปลี่ยนมาจากการโหมกระพือ
แม้ว่าคำสัมภาษณ์จะไม่ได้ มากขนาดนั้นเท่ากับนาทีปัจจุบันแต่มันก็เป็น จุดเริ่มต้น
ใช่ มันทำให้นักวิชาการสายส้ม
ส่วนหนึ่ง เหรอ ออกมาค้าน
ออกมาเตือนกันหมดออกมาโอเคนะวันนี้ยังถือว่ายังญาติดีกันอยู่ยังเตือนกันไปนะฮะว่าเฮ้ยคุณมาปลุกกระแสกันแล้วยังมีสสของพรรคบางคนที่ไปเหยียดเชื้อชาติในเมียนมา
อืม อืม อืม
หมิ่นแคนต้องไปปราบแรงงานพม่าที่เข้ามาแย่งงานคนไทย
อืม
เรื่องเล่าแบบนี้การอธิบายวิธีคิดแบบนี้เป็นวิธีคิดที่มันเปิดโปงว่าคุณไม่ใช่ของแท้
อืม
ไม่ใช่ประชาธิปไตยและไม่ใช่หัวก้าวหน้าใดๆเลย
อืม
ที่ผ่านมามันก็ไม่ต่างกับประชาธิปัตย์เดิมแถมซ้ำ ถ้าเทียบกันแล้วคุณยังเห็นไตรรงค์สมัย